สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Sport Zabb Family
Sport Zabb Family
อะไรเมื่อกี้อะไรเนี่ย
ฮะ
ทำไม
ตื่นเต้น
<laughs>
ตอนแรกเจอไม่กล้าคุยแอบมองแต่เชียร์อยู่ตลอด
อ๋อเขินเขินเขินใช่อ่ะขอต้อนรับเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ขอต้อนรับกัปตันกิ๊ฟค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ว่าที่คุณแม่
ใช
ค่ะ
่
นี่เดินมาไม่รู้ว่าท้
ใช่
องเล็กมากเลย
ใช่ค่ะ
เนอะ
น้องแบบเท่าไหร่ละคะ
5 เดือนค่ะตอนนี้5 เดือนแล้ว
อ๋อ น้ำหนักอะเป็นยังไงบ้าง
น้ำหนักก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะ
เออ
เราต้องบำรุงตัวเองให้ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นมาเยอะประมาณ20กว่าโลแต่ว่าหลังจากเริ่มท้องเนี่ยขึ้นมาแค่4
อืม เยอะนะ
กิโลค่ะไม่
อื
เยอะ
อ๋
แต่ว่า
ม
อ
น้องก็ปกติแข็งแรงดีแต่ที่
เออ
พิเศษคือคุณหมอว่าแขนกับขายาวมาก
โอ
โอ
วัดจากในท้องค่ะ
้ โอ้้
อ่ะแล้วตอนนี้ล่ะคะทำอะไรยังไงบ้าง หรือว่าเราต้องหยุดทุกอย่างเลย
ก็ช่วงตอนที่เตรียมตัวจะตั้งครรภ์อะค่ะกิ๊บหยุดหมดเลยเพราะว่าเหมือนกับเราต้องโฟกัสตรงนี้ก่อนแล้วก็ดูแลตัวเองแต่ว่าหลังจากตั้งครรภ์แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยัง
อืม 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 อืม
ช่วยทางสมาคมวอลเลย์บอลนะคะ
ค่ะ
ทำงานอยู่ก็คือ
อืม
เรามีโครงการพี่สอนน้องที่จะออกสอนน้องๆตามต่างจังหวัดก็ยังทำร่วมกับสมาคมอยู่แล้วก็
อ๋อ
อืม
มีเข้าไปดูน้องๆทีมชาติช่วยแบบสอนเทคนิคอะไรเงี้ยให้กับน้องๆชุดใหญ่แล้วก็ชุดเยาวชนอยู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็รวมถึงทางในเรื่องของสโมสรก็ตอนนี้ก็มาเป็นสตาฟของทีมซูพรีมชลบุรีอีเทค
โอ
จากที่เป็นนักกี้ฬาก็เลื่อนขึ้นมาเป็นสตาฟ
โอ้ เออ ก็เริ่มเหมือนมาอยู่เบื้องหลังหน่อยนึง
อ๋อ อยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่
แล้วถอยขยับมานิด
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีเริ่มทำธุรกิจกับหน่องอะไรเงี้ยค่ะก็จะ
นึง เออทำอะไรคะเนี่ย
มีเปิดร้านกาแฟที่เพิ่งเปิดกันไปแล้วก็มีทำ
อ่า ชื่ออะไรชื่ออะไรร้านกาแฟ
ร้านกาแฟชื่อร้านเลอแปรค่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ถนนเทพรักษ์
เออ
เทพรักษ์ค่ะเทพรักษ์
เทพรักษ์
ถนนเทพรักษ์ย่านวัชรพล
อ๋
อ๋อ
จะเป็นถนนที่ตัดไปออกพหลโยธิน
อ อ๋ออ่ะแวะไปอุดหนุนได้นะคะ
อ๋อแวะไปอุดหนุนกันเลย
ค่ะ
อะไรเป็นเมนูเด็ดในร้านของเรา
อ่า
ก็จะเป็นครัวซองค่ะที่ร้านเราจะเป็นเบเกอรี่เราจะเป็นครัวซองทั้งหมดเป็นสูตร
บอกคุณผู้ชม อืม อุ๊ยคนนี้ชอบกินมากเลยนะเนี่ย
ที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศสไปซื้อสูตรที่นู่นแล้วมาทำแล้วก็อบที่ร้านเลย
อืม
ก็จะเป็นแล้วก็วัตถุดิบเราจะนำเข้าจากฝรั่งเศสหมดเลยเราไปเอาสูตรมาแล้วเราใช้วัตถุดิบในไทยแล้วมันไม่ได้อ่ะ
มันไม่เหมือน
มันไม่เหมือน
ไม่เหมือน
มันมีความต่างเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเราก็เลยตรงนี้จะเป็นจุดเด่นเรา
บางแบบ นี
นี่ต้อง
่เอาแวะไป
ค่ะ
ไปต้องไปเราไปแน่
เลยใครเป็นแบบว่าแฟนแบบว่าคาเฟ่
อ่
ค่ะ
แบบกาแฟมีครัวซองมีขนมปังมีเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยแวะไปได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ร้านก็จะตกแต่งออกแนวแบบสปอร์ตก็คือ
เนาะ
อืม
เข้าไปก็จะแบบรู้เลยว่าเป็นร้านกิ๊ฟหน่องอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> เออเออ
ก็จะเป็นแบบจุดแบบเป็นแลนด์มาร์คของแฟนๆวอลเลย์บอลด้วยอะค่ะ
นี่แล้วได้เจอไหมอ่ะได้เจอแบบเจ้าของร้านบ้างไหมคะ
อ๋อ
ช่วงนี้เราก็จะพยายามเข้าตลอดนะคะก็พยายามสับเปลี่ยนกันเข้าหรือว่าถ้าวันไหนไม่ได้เข้าเราก็จะมีอัปเดตในเพจของร้านว่าพี่กิ๊ฟพี่หน่องจะเข้ากี่โมงใครที่อยากมาเจอก็มาเจอได้
ค่ะ เออ เมื่อกี้แอบนั่งคุยตอนแต่งหน้าพี่เอ
อืม
คือสถานการณ์โควิดอ่ะนางรอดนะ
ใช่
โอ้
นางรอดสองคนกับคุณหน่องนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
อ๋อ
รอดอยู่สองคน
ค่ะก็หลายครั้งมากใช่ค่ะไปแข่ง
ซึ่งตอนนั้นแข่ง ไปแข่งด้วยนะติดกันทั้งแก๊ง
อืม
ใช่ค่ะ
ยกเว้นสองคน
ใช่ค่ะ
ถือว่าโชคดีมาก
โชคดีอาจจะแบบ
ห้อยพระอะไรห้อยพระอะไร
อาจจะ
<laughs>
ทุกทางอ่ะทั้งแบบว่ากินยาบำรุงด้วยระวังตัวด้วยแล้วก็
อ๋อ
มีของขลังด้วยที่แบบปกป้องเรื่องบอก
อ๋
นี่
พวก
อ
พูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
สุขภาพ ใช่ค่ะ
จริงปะเนี่ยเฮ้ยรอดอ่ะ
จริงๆอ่ะจะมี คือเราจะมีแบบของขลังที่แบบว่าปกติมันจะมีอันนี้เรียกเงิน
เออ
อันนี้เรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวที่เป็นสุขภาพ
อ่ะ
อ๋
อ๋
อ่าช่วง
อ
อ
นี้โควิดหนักเราก็จะพกตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หลังไมค์นะที่หลังติดด้วย
<laughs> ต้องหาบ้างแล้ว
ต้องหาแล้ว
ควรจะมีติดบ้างแล้วนะเราควรจะมีแล้ว
<laughs> ไม่แต่อ๋อมว่าคือแข็งแรงด้วย
แข็งแรงด้วย
ใช่ใช่
คือ
แล้วก็
ใช่ใช่นะ
ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงด้วยแล้วก็ระวังตัวเองด้วยล่ะค่ะก็พยายามแบบ
อืม
save ทุกอย่าง
อืม
ก็คือไม่หยิบอะไรเข้าปากเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีแอลกอฮอล์ตลอดอะไรเงี้ยด้วย
ล้างมือทุกสิ่งตลอด
ใช่ค่ะ
อ
เอืออันนี้ก็ช่วยได้
ม
อาจจะด้วย
ช่วยได้
จริงๆนะ
เราแบบตั้งท้องด้วยค่ะ
ตอนนี้
อ๋อ
เราตั้งครรภ์เราก็แบบ
ก็ตั้งท้องด้วยอืม
ต้องระวัง
อ๋อ
อื
มากเป็นพิเศษ
ม
ขอย้อนถามนิดนึงครับผมย้อนนิด อยากรู้ว่าติดทีมชาติมากี่ปีแล้วครับผมย้อนนิดเดียว
นิดเดียวแต่ว่าหลายปีมาก
อ่า
<laughs> ถ้าเกิดชุดใหญ่เลยค่ะ20 ปี
โอ
20 ปี
้
ทีมชาติชุดใหญ่แต่ถ้าเกิดรวมเยาวชนด้วยก็จะประมาณ24 ปี
ก็ทั้งชีวิตอ่ะ
ทั้งชีวิตเลยไม่ที่ถามมาเพราะว่า
ทำไม
วันหนึ่งที่พอตัดสินใจว่าจะมีน้องแล้วเราต้องหยุดเล่นเนี่ย
เออ
มันรู้สึก
มันเป็นชีวิตเลยเนาะ
มัน
ใช่ค่ะ
เออ
รู้สึกไงบ้างครับเออ
คันมือไหม แบบ
รู้สึก
คันไม้คันมือ
ตอนจะเลิกจริงๆอะค่ะเหมือนทำใจไม่ได้เหมือนคนจะบอกเลิกแฟนอะไรเงี้ยที่ยังรักอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
อืม
มันก็รู้สึกว่า มันสองจิตสองใจมันเหมือนแบบอีกใจนึงเราก็ยังเล่นได้อยู่นะอีกใจนึงเราก็
เล่นดีด้วยเออ
เออ
จะต้องไปมีครอบครัวมันเหมือนต้องเลือกอะค่ะตอนนั้น
เออ อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าใจหายแต่สิ่งที่มาช่วยให้แบบ
อืม
ให้เราดีขึ้นเลยคือโควิด
อืม
เพราะว่าปีที่กิ๊ฟตัดสินใจจะเลิกโควิดระบาด
อ๋อ
ทำให้เราต้องแบบวงการกีฬาในบ้านเราก็เบรกหมด
อ๋อ
หยุดหมด
ก็หยุดหมดเลย
แมตช์ทีมชาติก็เบรกไปเลย2ปี
อันนี้คือหมายความว่าโควิดทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับเรามีเวลาทำใจแล้วก็เหมือนกับ
อืม
ช่วง2 ปีที่โควิดระบาดเราได้อยู่บ้านเราได้ใช้ชีวิตที่ไม่มีกีฬาค่ะ
อืม
ไม่มีแมตช์ทีมชาติห้ามออกจากบ้านฟิตเนสปิดอะไรทุกอย่างคือเหมือนเริ่มอะเคยชินกับการที่อยู่เฉยๆโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายแล้ว
อ๋อ
เออ
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราถอยออกมาได้แล้ว
อืม
อ่ะ
มันก็เลยเหมือนพอปีที่เริ่มมีแมตช์ทีมชาติมาแล้วเราประกาศเลิกเล่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราโอเคกับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ
อืมือ๋อ
ก็ต้องบอกว่าโควิดช่วยชีวิต
ม
เพราะช่วงแรกนี้ถ้าไม่มีโควิดแล้วแบบต้องตัดปึ้งเลยแล้วมาเห็นเพื่อนๆเล่นเงี้ยเราน่าจะแบบ น่าจะทำใจยาก อย่างกิฟก็โควิด2ปีที่แบบปีแรกเนี่ยมันเคร่งมากอะนะคะที่
อืม
อ๋อ
ไม่แข่งก็ยกเลิกหมดเลย
อืม
ซ้อมก็ไปไม่ได้ฟิตเนสอะไรปิดหมดเราอยู่บ้านอย่างเดียว มันก็เหมือนกับ
อืม
เราเหมือนเรียนรู้การใช้ชีวิตการอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วพอเราเลิกเล่นแล้วเราต้องอยู่บ้านหรือทำกิจกรรมอื่นที่แบบไม่ได้ซ้อมกีฬาเราก็เลยเริ่มชินเริ่ม
อืม
อ
ทำใจได้
เอาแล้วในแก๊งล่ะ
ืม เออ
ในทีมของเราอะมีแบบโทรคุยกันไหมเออกิฟเราเหงามากเลยอะเธอยังไงอะไรเงี้ย็
ก
บ่นกันอะ
ตอนแรกเลยที่จะเลิกเล่นนะคะกิฟอาจจะเลิกคนเดียว
อืม
คนอื่นเขาก็ยังจะเล่นอยู่แต่ด้วยโควิดเข้ามาเนี่ย
เออ
มันกลายเป็นว่าชุดเดียวกันกับเราเนี่ยตัดสินใจเลิกพร้อมกันหมดเลย
สลายเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วย2ปีที่เบรกไปด้วยแล้วพอ
อ๋อ
เออ
2ปีเนี่ยทุกคนไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะถึงเวลาที่เราแบบต้องมาใช้ชีวิตของเราแล้วไหมอะไรเงี้ยด้วยอายุที่แบบ
อ๋อ
พอบวก2ปีที่เราหยุดไปมันก็แต่ละคนก็38แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ทุกคนก็กลายเป็นว่าปลื้มจิตเนี่ยก็เลิกพร้อมกันออนอุมามาริกานุสลาเลิกพร้อมกันหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อแก๊งนี้เลย
ใช่
แก๊งนี้เลย
ไปหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็ถือว่าได้น้องน้องน้องใหม่เหมือน
รุ่นใหม่
เป็นวงจร
ขึ้นมา
มา
เนาะเออ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนคนรุ่นใหม่แทน
สนับสนุนคนรุ่นใหม่ก็ให้
อ๋อ
มันก็เป็นโอกาสที่ดีใช่ค่ะ
เปิดโอกาส
อ๋
เปิดโอกาส
คือถ้าเรายังเล่นอยู่เนี่ย
อ
น้องๆก็จะต้องมาสู้กันคือหมายถึงทั้งน้องและเราเนี่ยต้องมาซ้อมเบียดสู้กันเพื่อจะเลือกคนที่ดีที่สุด14คนไปแข่ง
อืม อืม อืม
อ๋อ
แต่ถ้าพอเราเลิกกันมา4-5คนเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนเปิดโอกาสให้น้องอีก4-5คนได้มีโอกาสขึ้นมา
อ่า อ่าก็เหมือนแบบว่าเนี่ยวงการคล้ายๆวงการ
อ๋อ
บันเทิง
เออ
นักแสดงแบบว่ารุ่นเก่าก็ต้องบอกว่าให้รุ่นใหม่ขึ้นมามันเป็นอย่างนี้
อ่า
ใช่ใช่ค่ะรุ่นเก่าก็ไปอยู่เบื้องหลัง
เออ
อ่
เออ
คอยช่วยคอย
า
support คอยสอนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่ เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องน้อง
ได้เลยครับผม
ในอนาคตของน้องหรือว่าการใช้ชีวิตการเป็นว่าที่คุณแม่จะยากลำบากแค่ไหน
ครับผม
อ่ะพักสักครู่ค่ะ
นะ
มาคุยกับว่าที่คุณแม่กัปตันกิ๊ฟเมื่อกี้ก่อนอะเล่าเมาส์ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงพอเบรกปุ๊บอีผัวถาม
มา ครับผม อ่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมนึกว่าถามเมียเปล่าถามแขกรับเชิญก็เลยถามกลับว่าตอนเมียท้องอะไม่เห็นถามอย่างนี้เลย
ถามในใจเราถามด้วยแววตา
นี่ทำงานในคลอดนะ 9 เดือนเดือนคลอดเลยจริง
อ่ะ
โอ้โหขยันมากอะ
เออ
ๆไม่ได้ขยันไม่ได้ขยันงก
อันนี้ยังคิดอยู่เลย ยัง
เออ
นี่น่าจะเป็นสายเดียวกันเหมือนกัน
เออ
นี่ก็ยังทำงานอยู่ตลอดเหมือนกัน
ทำงานอยู่ตลอด
อ๋
ใช่ค่ะ
เออก็ต้องเข้าร้านไงไป
อ ใช
ใช
ดูแบบว่าธุ
่
่
รกิจอะไรของตัวเองไง
แฟนคลับรอด้วยไงเออ
จริงแฟนคลับรอตอนที่เราวางแผนไว้ว่าเราจะมีน้องเนี่ยเราเคยวาดฝันไหมว่าลูกเราเนี่ยจะต้องแบบเป็นเหมือนเราสายเลือดนักกีฬา
ก็ ตอนที่มีน้องเลยก็คิดไว้อะค่ะว่าอยากให้มาเส้นทางเดียวกับเราเพราะว่า
อืม อืม
เรามาเส้นทางนี้แล้วเราแบบประสบความสำเร็จ
อ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันก็เป็นเส้นทางที่ดีถ้าเกิดเขาคิดจะเลือก
เออ อืม
แต่ก็คุยกันว่าเราจะไม่บังคับ
อืม
เราแค่จะปลูกฝังก็คือ
อืม
พอน้องคลอดออกมาน้องเริ่มโตเราก็จะปลูกฝังให้เขาเป็นคนรักการออกกำลังกาย
อ่า
แล้วคราวเนี้ยหลังจากนั้นนะเขาจะชอบหรือไม่ชอบเขาจะมีพรสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
เออ
จะให้เขาเลือกเองเพราะว่าอย่างตัวกิ๊ฟเองอ่ะที่บ้านก็คือ คุณพ่อชอบออกกำลังกายก็พาเราไปวิ่งออกกำลังกายตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
แล้วเราอ่ะชอบ
อืม
แล้วเราก็เลือกเองแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราเลือกเองอ่ะเราจะมีความสุขกับมันมากกว่าก็เลยคิดว่าจะไม่บังคับเขา
อืม อืม ไม่บังคับอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะพยายามปลูกฝังให้เขารัก
อ่า
อ๋อ
ในทางนี้
ให้รักในการออกกำลังกาย
ใช่
ใช่ใช่
แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเด็กๆออกกำลังกายแต่เด็กก็ดีเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
จริงแล้วจริงแล้วปลูกฝังให้เด็กเล่นกีฬาดีเพราะว่าเด็กจะได้รู้สึกมีน้ำใจนักกีฬา
อืม อืม
ค่ะ
อืม
รู้แพ้รู้ชนะอะไรพวกนี้ไงมันถือว่า
อืม
แล้วก็เรื่องพวกความรับผิดชอบอะไรอย่างนี้ด้วย
เรื่องดี ใช
เออ
เราก็เลยคิดว่าเราจะพยายามปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็ก
่
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเขาไม่ชอบอะค่ะ
อืม
เราก็จะไม่ฝืนแต่ก็
อืม
อืม
หวังไว้ว่าเขาน่าจะชอบอะไรเงี้ย
อืมแล้วคนนี้แบบว่าไปทำมาใช่ไหมคะหรือว่า
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นธรรมชาติคะ
คนนี้เป็นทำอิกซี่ค่ะ
อีกซียากไหมกว่าจะได้น้องมาเนี่ย
อ๋อ
คือจริงๆต้องบอกว่ากิ๊บอะท้องธรรมชาติก่อน
อืม
ครั้งแรกเลยเลยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
เราไปแข่งอยู่ที่โคราชแล้วก็แบบ
อืม
ยกเวทกระโดดเชือก
ทุกอย่าง
ล้มแข่งใช่ค่ะจนหน่องอ่ะเขาทัก
เออว่า
ว้าว ทำไมเดือนนี้ไม่เห็นเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะทำไมอ่ะ
เราก็เอ้ยนึกได้
อ๋อเขาพูดขึ้นมาของเขาลอย
เขาคือเขาจะจำว่าเราจะเป็นพร้อมกัน
ๆอ๋อ
แล้วเขาเป็นแล้วเขาก็ไม่เห็นเราเป็นเลยเลยเพราะเราอยู่ด้วยกันตลอด
เออ เออ
ก็เลยตรวจหลังจากแข่งเสร็จ
อืม
พอตรวจก็ทราบว่าท้อง ก็เลยไปพบคุณหมอฝากครรภ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ หลังจากฝากครรภ์ได้ประมาณหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เออ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนค่ะ
เออ
น้องก็หลุด
หลุด
ใช่ค่ะน้องก็แบบไม่แข็งแรงคุณหมอบอกว่าอาจจะด้วยเราไม่ได้ทราบว่าเราท้องเราไม่ได้แบบ
อืม อืม
ไม่ได้ดูแลตั้งแต่เริ่มด้วยหรือ
อืม
น้องอาจจะมีความผิดปกติของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คุณก็น้อง
อ๋อ
มันเกิดได้หลายปัจจัย
ก็หลุดใช่ค่ะน้องก็หลุดไปตอนสองเดือน
โอ้โหแล้วตอนนั้นทำใจไงอ่ะ
อ๋อ
รู้สึกผิดค่ะ
อ๋อโทษตัวเอง
รู้สึกโทษตัวเองว่าเหมือนแบบทำไมเราไม่สังเกตตัวเองทำไมเราแบบ
เออ
ผิดปกติแล้วทำไมเราไม่ดูเพราะว่า
เออ
แฟนเขาก็อยากมีมากแล้วเขาดีใจมากด้วยค่ะคือคนรอบตัวเราเขาดีใจหมดเลยอ่ะ
จุดพลุหมดเลยอ่ะเออ
ใช่ค่ะแล้ว พอเราหลุดปุ๊บเราก็แบบ
แซดเลย
จม แต่ว่าโชคดีที่แบบคุณหมอที่ดูแลอะค่ะ
อ่า
เขาเหมือนแบบมีจิตวิทยามากเขาคุยเขาก็เหมือนดึงเราขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ เออพูดส่งกำลังใจให้เลย
ใช่ค่ะเขาก็บอกเลยว่าอย่าจมอยู่กับ เรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะให้คิดซะว่า
อืม
แบบเขามันเป็นธรรมชาติ
อืม
เขาออกมาค่ะอาจจะไม่สมบูรณ์เลยอะไรก็ได้เป็นแบบนี้ไปดีกว่าแล้วเรามาโฟกัสที่
อ่า เออ
เราจะทำคนต่อไปดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
คุณหมอก็เลยแนะนำให้ตรวจร่างกายโดยละเอียดว่า
อืม
สาเหตุที่เขาหลุดเนี่ยเพราะอะไรเราแท้งเพราะอะไร
เราก็เลยตรวจเลย
เราก็ตรวจเลย
แล้วมีความผิดปกติในร่างกายเราไหม
ใช่ค่ะเรามีความผิดปกติคือผนังมดลูกบางคือกิ๊บเป็นคนที่แบบมีซิกแพคกล้ามเนื้อเยอะ
อืม
ไอ้พวกกล้ามเนื้อพวกเนี้ยของผู้หญิงอะค่ะมันจะไปสร้างฮอร์โมนเพศชาย
อืม อ๋อ
ในร่างกายเราจะมีฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงแล้วตัวฮอร์โมนเพศชายมันไปกด
เออ
ฮอร์โมนเพศหญิงลง
เออ อ๋อ
มดลูกก็เลยบาง
เราก็เลยเสริมต้องเสริมฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไป
ใช่ค่ะคุณหมอก็เลยแนะนำว่า ถ้าจะตั้งครรภ์รอบต่อไปก็แนะนำให้ทำ ICSI ดีกว่า
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องมดลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจทำ ICSI เลยเพราะไม่อยากมาลุ้นอีกว่าเขาจะเกาะอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแต่ตอนทำครั้งเดียวติดเลยไหมคะ
อืม
ครั้งเดียวเลยค่ะ
โอ้
โอ้
ถือว่าเลิศเนาะ
ก็ยังโชคดีใช่ค่ะแต่ก็ยากมากนะคะนอนโรงพยาบาลแบบ bed rest ไม่ขยับเลยค่ะเดือนหนึ่ง
เออ
จะลุกแค่
คือแทบจะไม่ได้เดินเลยอะ
ใช่ไม่ให้เดินเลยค่ะ
ไม่ให้
อ
1 เดือน
เดิน อื้อ
แล้วก็หลังจากนั้น
ืม
หือ
ออกจากโรงพยาบาล1 เดือนออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้านอีก2 เดือนก็นอนอย่างเดียวเลยเหมือนกันเดินแค่เข้าห้องน้
อ
อ๋
ื
ำ
ม
อ
รวมทั้งหมด3 เดือนจนกว่าน้องจะเลย3 เดือนนะคะถึงได้เร
อ๋อิ่
มเดินเริ่มใช้ชีวิตปกติ
เอออันนั้นคือตรวจแล้วว่าแข็งแรงแล้ว
อืม แข็งแรงแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
ถามในส่วนของกีฬาบ้างจากที่เมื่อก่อนเนี่ยครับผมเคยเป็นผู้เล่นวันนี้มาเป็นกองเชียร์บ้างแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากค่ะตอนเป็นผู้เล่นอ่ะเราจะโฟกัสกับเกมมันก็
เหรอ
อืม
อ่า
เลยไม่มีเวลาที่จะไปแบบลุ้นแต่ละแต้มหรือดูคะแนนหรืออะไรมากเพราะเราต้องโฟกัสกับลูกที่เรากำลังเล่นนะคะ
อ่า
อืม
แต่พอเรามาเป็นกองเชียร์ดูน้องๆแข่งเนี่ยมันเห็นหมดนะคะ
อืม
อืม
เห็นภาพรวมของสนามเห็นตำแหน่งที่จะเล่น
อืมอืม
เห็นลูกบอลที่จะมา
อืม
เห็นแต้ม
เออ
อืม
มันลุ้นแล้วมันก็สนุกแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่เราไม่เคยสัมผัสก็รู้สึก
เออ
อืม
ว่าเออเพิ่งเข้าใจแฟนคลับว่าอ๋อ
เขาลุ้นแบบนี้นี่เ
เขาลุ้นแบบนี้นี่เอง
เอ
อง
ใช่ค่ะ
อ
เออ
อันนี้ลุ้นหนักจนคุณหมอบอกว่าถ้าแมตช์ไหน
อย่าใจเย็นๆใจเย็น
ใช่ค่ะถ้าแมตช์ไหนสูสีมากๆค่ะคุณแม่ต้องเหมือนแบบ
ไม่ดู
ๆเอออย่าเพิ่งดู
พักไม่ดูบ้างใช่
อ๋
เออเพราะคุณแม่จะ
ใช่
อ
กรี๊ดเลยไง <laughs> เออ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วส่งกำลังใจให้น้องๆยังไงบ้างอะคะ
<laughs> ก็จริงๆเราก็จะมีโทรวิดีโอคอลค่ะแล้วก็จะมี
อืม
ลงคลิปน้องๆแข่งแล้วแท็กหาเขาอะไรเงี้ยให้กำลังใจเขา
อืม อืม
อ๋อ
ก็จะมีวันเดินทางกับวันกลับเราก็ไปรับที่สนามบิน
อ
มีเอาขนมที่
อ๋อื
ม
ร้านไปฝากที่สนาม
โอ้โห
ซ้อมอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออชอบตรงเนี้ยแหละ
ไปให้กำลังใจ
อืม
เออชอบขนมอะน้องๆกรี๊ดตรงเนี้ยแหละ
น้อง
<laughs> ตรงขนม
ๆ <laughs> แต่น้องๆชอบมากน้องๆชอบมาก
เป็นรุ่น
ได้กินขนม
เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากดูแลรุ่นน้องดีมากเลยอะเนอะ
อืม อืมดีเนาะ
แมตช์ต่อไปของน้องๆครับโอลิมปิกอะคิดว่าน้องๆจะเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับโอลิมปิกคือตอนนี้ดูฟอร์มของน้องๆค่ะคือเขาเล่นดีมากแล้วก็คิดว่าด้วยอายุเขาอะก็น่าจะพัฒนาขึ้นได้อีก
อืม อืม
อืม
กิ๊ฟก็เลยมองว่าโอลิมปิกเนี่ยค่อนข้างมีโอกาสแต่ว่ามันก็คงต้องประกอบกับแบบปัจจัยหลายอย่างอย่างพวกเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของสุขภาพร่างกายน้องๆด้วยคือ
อืม อืม อืม
ถ้าเขาฝีมือดีแล้วเขาไม่บาดเจ็บอะค่ะ
อ่า
อ๋อ
คิดว่าจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่กีฬามันมักจะมีแบบ
อ่า
บาดเจ็บ
บาดเจ็บถ้าบาดเจ็บมันต้องมาเริ่มศูนย์ใหม่อันนี้ก็จะยากต้องบอกว่าถ้าเขาไม่เจ็บและการสนับสนุนดีเนี่ยโอลิมปิกแบบ
เออ
น่าจะเป็นไปได้เลยรอบปีต่อไปเนี่ยค่ะ
จุดเด่นของน้องๆในทีมตอนนี้หนู
จุดเด่นๆเลยนะคะ
ว่าอะไรอ่ะเออ
ของกิฟอะกิฟคิดว่าถ้าเทียบแตกต่างกับชุดพวกกิฟอะคือส่วนสูง
ส่วนสูงอ๋
รูปร่างใช่ค่ะคือชุด
อืม
อ
เนี้ยเขาจะแบบสังเกตดูเขาจะสูงเพรียว
สูงปรี๊ดเลย
ใช่ค่ะคือกิฟมองว่าพอเขาสูงกว่าเราอะแล้วเขาแข็งแรง
เออ
สมมติถึงกระโดดได้เท่ากัน
อืม
กิฟกระโดดสูงได้10น้องกระโดดสูงได้10แต่ส่วนสูงเขาเยอะกว่าเราเขาก็
อ๋อ
อืม
จะบล็อกได้สูงขึ้นคือเขาก็จะต้านทานยุโรปที่แบบสูงๆได้ดีกว่าเรา
อ่า อ๋
อ
กิฟก็มอง
ื
อ
ว่าจุดเด่นเขาเลยคือเรื่องของความสูงแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเขา
ม
มาครบตำแหน่ง
อืม
ก็คือ
อืม
มีตัวเก่งๆอะค่ะมาครบทุกตำแหน่ง
อืม อ
มันไม่ได้
ืม
อ๋อ
มีมาคนเดียวสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเขามีครบตำแหน่งพอดี
อืม
มาพร้อมกันก็เลยทำให้ทีมเนี้ย
อืม
แบบทั้งสรีระก็ได้
อืม
ฝีมือแล้วก็ตำแหน่งผู้เล่นของเขาอะลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลยทำให้เขาแบบเล่นได้ดีแล้วก็สู้กับต่างชาติได้ดีบวกกับเขาขึ้นมาอยู่กับชุดพวกกิ๊บอะ
ม
เออ
หลายปีแล้วเหมือนได้สะสมประสบการณ์ได้เล่นกับ
อ่า เออได้มาเรียน
อ๋อ
พี่ๆใช่
รู้แล้วอืม
ตรงเนี้ยก็เรื่องของประสบการณ์เนี่ย ก็ช่วยเขาได้เยอะด้วยอย่างพวกกิ๊บอะค่ะจะลุ้นแมตช์แรกที่เขาแข่ง
อืม อืม
คือแบบมันเป็นครั้งแรกที่เขาเล่นกันเองโดยที่ไม่มีเรา
อ๋
อืม
เราก็ลุ้นว่า
อ
เขาจะ ทำได้ไหมคือเรารู้ว่าเขาฝีมือมีเก่งแต่ด้วยความที่เป็นครั้งแรกของเขาเราก็กลัวว่าเขาจะเล่นได้100%แบบที่เขามีไหมหรือจะยังไง
อืม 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 เออเขาจะตื่นเต้นไหมยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้ว
อ๋อ
เออ
พอเราเห็นว่าเขาทำได้ปุ๊บเราแบบ สบายใจเลยเรารู้สึกว่าใช่ค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยกูนอนตายตาหลับแล้วแบบน้องเรากลัวว่า
โล่งเลย
วอลเลย์บอลไทยเนี่ยไม่ใช่เราเลิกแล้วมันเงียบไปกับเราไม่เอานะ
อืม
เราก็จะมาทำมามีวันเนี้ยเราก็
อืม
อืม
อยากให้น้องๆอ่ะทำให้มันดังขึ้นไปอีกกว่าเราอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดวงการวอลเลย์บอลยังมีชื่อเสียงอยู่อ่ะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างมันมาอะไรเงี้ย
อืม มันเป็นประวัติศาสตร์นะ
ใช
ใช่ใช่ค่ะ
่
เออ
แล้วพอเราเห็นน้องทำได้เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคแล้ว
เออ
happy แล้วเรามีความสุขแล้ว
เออ เออ
สิ่งที่เราสร้างมามันไม่สูญเปล่าแล้วอะไรเงี้ย
ซึ้งอ่ะ
อืมซึ้งซึ้ง
เออ
และอย่างหนึงคือนักวอลเลย์บอลชุดนี้นะเรียกว่าเป็นตำนานของเมืองไทยเลยนะ
อืม เป็นตำนานเพราะทำชื่อเสียงแล้วก็ทำให้มีวันนี้ที่แบบว่าเป็นบอกว่า
นะจริงๆแล้วนะ ใช่ ใช่
กีฬาวอลเลย์บอลแบบบูม
ครับผมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพักก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับกัปตันกิ๊ฟกันต่อพักสักครู่ค่ะ
ครับผม
มาคุยกับกัปตันกิ๊ฟกันต่อคุณ
มาคุยกันต่ออ่า
ค่ะ
เอมีเลยถามไหมคะ
ผมถามว่าอยากจะรู้ว่าคืออะไรที่คิดว่าทำให้วอลเลย์บอลไทยเนี่ย คือยังมีความฮิตติดลมบนอยู่ในขณะนี้ครับผม
เรา เน้นที่จะแบบ สร้างน้องๆขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
อืม
ไม่อยากให้แบบว่ามีแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะแล้วหมดชุดนี้คือจบเลย
หมดละ อ๋อ
อืม
ก็พยายามที่จะปูรากฐานทางสมาคมเองค่ะเขาก็พยายามปูรากฐานให้เด็กๆอะ หันมาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้นแล้วก็
อืม
สร้างน้องๆขึ้นมาอยู่กับชุดพวกกิฟเพื่อเรียนรู้กันที่บอกอะ
อ๋อ
อืม
ให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมา
อืม
พอถึงเวลาที่อย่างเงี้ยชุดเก่า หมด เลิกเล่นไปชุดที่ขึ้นมาใหม่ก็สามารถ
ทดแทนกันได้อ๋อ
ต่อยอดได้เลยใช่ค่ะก็ไม่อยากให้มัน ขาดช่วงถ้าเกิดแบบมัวแต่โฟกัสชุดกิฟอย่างเดียวไม่ทำชุดอื่นไม่เลยอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
มันก็พอชุดนี้เลิกปุ๊บมันก็จะไม่มีชุดอื่นขึ้นมา ก็ต้อง
เออ
อ๋อ
บอกว่าตรงเนี้ยที่ทำให้เราแบบสามารถที่จะสร้างผลงานได้ แล้วก็ระบบการฝึกซ้อมอะไรทุกอย่างด้วยค่ะก็
อืม
อืม
ทางสตาฟโค้ชเองแล้วก็สมาคมก็พยายามวางให้มันเป็นรูปแบบเดียวกัน
อ
อืม
เพื่อที่จะให้ไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ
ืม อ
อืมแตกืต่างจากเมืองนอกไหม
ม
บ้านเราอะในการคัดเลือกนักกีฬาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ จริงๆการคัดเลือกนักกีฬาจากต่างประเทศกับบ้านเราไม่ต่างกันนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะมีแข่งในระดับเยาวชน
ไม่ต่างกัน อ่า
แล้วก็จะมีสตาฟโค้ชจากชุดใหญ่เนี่ยไปดูเฮ้ยคนนี้ดูมีแววคนนี้ดูโดดเด่น ก็จะมาคุยกันคุยกับมาบอกทางสตาฟโค้ชหรือมาดึงเข้าทีมลีกเพื่อ
อืม
เออ
อืม
ที่จะแบบให้น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่เขาเป็นแบบม้าเขาเรียกว่าอะไรช้างเผือก
อ่า
อ๋อ
ดึงเข้ามาเพื่อที่จะต่อยอดเข้ามาสู่ทีมชาติด้วยอย่างเงี้ย
เออ โอ้ดีเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็กำลังทำโครงการ ของสมาคมวอลเลย์บอลกับพวกเจ็ดเซียนนะคะ
อ๋อ
อืม
ก็จะช่วยกันทำก็คือเราจะเปิดผ่านระบบออนไลน์ให้น้องๆทั่วประเทศนะสมัครผ่านออนไลน์มา
อืม โอ้
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบบวิดีโอคอล
อ่า
มีเรียกมาทดสอบแบบเพื่อเปิดโอกาสมากขึ้นเพราะบางพื้นที่บางทีเราเข้าไปไม่ถึงเขา
อ่า
แต่
อืม
เออ
ตอนเนี้ยโซเชียลมันเข้าถึงหมด
ใช่
ก็เลยคิดว่าจะเริ่มทำทางช่องทางโซเชียลบ้าง
ก็ดีนะแบบว่าน้องๆหลายคนคือเขาเนาะเขามีความสามารถแต่เขายังไม่ได้รับโอกาสยัง
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เขาจะไปยังไงดีอะไรอย่าง
ใช่
ตอนนี้กำลังมองทีมที่แบบเล็กๆคัดไม่ผ่านแต่อาจจะมีคนเก่งหนึ่งคนในทีม
เงี้ย อ่ะ
อืม
เรากำลังจะมองหาช้างเผือกแบบนั้นอยู่ตอนนี้ค่ะ
อื
อ๋อเออใช่เหรอจริงๆแล้วมุมนี้ก็ต้องคิด
ม
ใช่ค่ะเพราะบางทีเราไปดูแค่แมตช์แข่งอะค่ะ
นะน่าคิดนะ
ทีมที่ไม่เก่งอะเขาคัดไม่ผ่านเขาก็ไม่ได้มาแข่งแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
อืม
เราก็เลยมองว่าถ้าเรามีช่องทางโซเชียลที่เขาสมัครมาได้เขาสามารถส่งคลิปตัวเอง
อืม อืม
เวลาที่เล่นกับเพื่อนหรือซ้อมมาอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นการเปิดกว้างมากขึ้น
ตอนเนี้ยสำหรับ วอลเลย์บอลเมืองไทยแล้วควรมีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับผม
ก็จริงๆแล้ว
การสนับสนุน
หลักๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนนะคะ
อืม
คือ ตอนเนี้ยบุคลากรเราอะมีแต่ว่าเรื่องงบประมาณนะคะมันก็ยังแบบต้องบอกตรงๆว่ามันก็ยังแบบไม่เพียงพอ
ยังไม่พออยู่
ใช่ค่ะยังไม่พออยู่คืออย่างประเทศไหนที่เขามีการสนับสนุนดีๆอะค่ะคือสปอนเซอร์เยอะเอาง่ายๆ
อืม
อ่า
หรือมีเพียงพอมากๆเนี่ยเราอาจจะทำให้ทีมไปได้ไกลกว่านี้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ทุกอย่างมันก็ต้องใช้งบประมาณ
งบประมาณนะ
ใช่ใช่ค่ะ
จริง
งั้นถามนิดนึงครับว่าแล้วลีกอาชีพของไทยอะครับกับลีกอาชีพของเมืองนอกตอนเนี้ยต่างกันเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะต้องยอมรับเลยว่าเยอะ
เยอะค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละค่ะเรื่องของการสนับสนุนนั่นแหละลีกอาชีพในไทยเนี่ยก็จะต้องมีสปอนเซอร์ที่เข้ามาสนับสนุนทีมอะค่ะ
อืม อืม
ซึ่งก็ยังน้อยอยู่ก็เราก็จะทำทีมได้จำกัดตาม
ๆอืม
งบประมาณที่มีอย่าง
อืม
อืม
สมมุติทีมเล็กๆเนี่ยเขามีงบไม่กี่บาทเขาก็จะซื้อได้แค่นักกีฬาไทย
อืม
ทีมไหนมีงบเยอะหน่อยก็อาจจะซื้อต่างชาติเข้ามาร่วมในทีมด้วย
อ๋อ อ๋อ
ทีมที่มีต่างชาติก็ได้ฝึกซ้อมกับต่างชาติ
อืม อืม
ก็อาจจะพัฒนาได้เร็วกว่า
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ืม
ก็คือตรงนี้ก็ยังต่างจากต่างประเทศทางอย่างตรงลีกต่างประเทศตอนเนี้ยเขาก็จะแบบซื้อตัวต่างชาติเข้ามา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
อ๋อเพื่อจะเร่งการพัฒนาให้เร็วขึ้น
ใช่
อืม
อ๋อแล้ว
ค่ะใช่
อืม
ถามนิดนึงครับไม่รู้ตอบได้หรือเปล่าในเรื่องของรายได้ของนักกีฬาอาชีพเนี่ยครับ
ด้วยค่ะก็คือต่างชาติก็ยังมีรายได้เยอะกว่าเราอยู่
เยอะไหมครับ
อืม
อืมต่อเดือนนี่คือหลักหมื่น
อยู่ที่ดีกรีค่ะ
กลางๆอืม
อืม
คือของวอลเลย์บอลเนี่ยก็จะเป็นถ้ามีชื่อเสียงหน่อยมีทีมชาติก็ค่าตัวก็อาจจะแบบ หลักเจ็ดหลัก
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า น้องๆทั่วไปฝีมือแบบ
อืม
no name ก็อาจจะแบบหลักหมื่นอะไรแค่นี้เองในไทย
เออ
เจ็ดหลักนี่คือต่อเดือนเหรอ
อ๋อ
ต่อซีซั่นค่ะต่อซีซั่น
อ๋อต่อซีซั่นอื
ต่อซีซั่น ซีซั่นหนึ่ง
เรายัง
ม
นี่กี่เดือนครับ
ซีซั่นหนึ่งก็น่าจะประมาณ6 เดือนค่ะ
แต่ตอนนี้น้องอะไรนะน้องชมพู่ใช่ไหมคะเป็นกัปตันแต่เราอยากจะฝากบอกอะไรน้องบ้างเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จริงๆชมพู่กับกิฟเองเนี่ยก็สนิทกันอยู่แล้วนะคะ
เคล็ดลับเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือคายตะขาบไปให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เออ
ก็เราสนิทกันอยู่แล้ว หลังจากแข่ง VNL กลับมาเขาก็แวะไปอุดหนุนที่ร้าน
อ่า
อืม
แล้วก็มีนั่งคุยกันอะไรเงี้ยน้องก็จะมาคอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าหนูเจอกับปัญหาแบบเนี้ยหนูต้องทำยังไง
อืม อืม
ในตอนที่ทีมแข่งแล้วแบบ กำลังจะแพ้ดาวลงเนี่ยหนูพยายามดึงคือน้องก็จะ
อืม
ถามเรื่องของการแบบประสบการณ์ในการเป็นหัวหน้าทีมครั้งแรกของเขาอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
เราก็จะเหมือนถ่ายทอดประสบการณ์ให้เขาว่าอาจเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เราต้องจัดการยังไง
อืม
ในมุมมองของพี่นะแต่ว่าผู้อ่ะกับพี่อ่ะคนละคนกัน
อืม เออ
วิธีการเอาไปใช้หรือ
เออ
การ ใช้จริงอ่ะอาจจะคนละแนวแต่ว่าเอาไปเป็น guideline
เออ
ผู้อาจจะไปปรับเปลี่ยนเป็นวิธีการของผู้แต่ในของพี่พี่ทำแบบนี้แล้วมันได้ผล
อ่า
แต่ของผู้ลองดูว่าทำแบบพี่แล้วมันได้ไหมหรืออาจจะเอาไอเดียจากพี่ครึ่งนึง
เออ เออ
ไปปรับกับของผู้อีกครึ่งนึงเพื่อแก้ปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ
เราก็จะสอนเขาในเรื่องพวกนี้
นี่ไงเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆคือรุ่นพี่ก็คือรับฟังรุ่นน้องรับฟังแล้วเอาไปเปลี่ยนเอาไปปรับเอาไปประยุกต์ใช้เพราะว่ายุคสมัยมันปรับเปลี่ยนไป
อืม
ใช่ใช่ค่ะมันไม่
แล้วอ่ะ
ใช่
อืม
เหมือนกันลูกทีมอะค่ะก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่นกิ๊ฟก็จะบอกผู้ว่าตอนที่กิ๊ฟเป็นหัวหน้าทีมเพื่อนร่วมทีมอะเป็นอีกคน
อืม อืม
เป็นคนละแบบคนละนิสัยเพราะฉะนั้นกิ๊ฟอาจจะใช้วิธีของกิ๊ฟเนี่ยได้
อืม อืม
แต่ผู้อะตอนเนี้ยเป็นหัวหน้าทีมชุดเนี้ย
อืม
น้องที่เข้ามาก็เป็นคนใหม่คนละแบบ
อืมอืมอืม
ซึ่งกิ๊ฟจะบอกว่าแบบของกิ๊ฟใช้ได้อะ
อืมอืม
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ต้องไปเรียนรู้เอง
อืม
ว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงแล้ววิธีการแบบเนี้ยใช้ได้ไหม
อืม อ
เอาไปปืรับเปลี่ยนอันไหนดีก็ใช้อันไหนที่มันใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้อะไรเงี้ย
ม งั้นสุดท้าย
สุดท้ายครับ
ให้แบบว่าน้องกิฟเนี่ยฝากคุณผู้ชมสำหรับแบบว่า ใครที่เป็นแฟนแฟนคลับวอลเลย์บอล
ก็อยากฝากแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะก็
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆพี่ๆชุดเก่าหรือว่าแฟนๆวอลเลย์บอลปัจจุบันแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนเลยนะคะตอนนี้
อืม
ถึงแม้ว่ารุ่นพวกกิฟเนี่ยจะเลิกเล่นกันไปหมดแล้วนะคะแต่อย่างที่เห็นกันเลยนะผลงานของน้องชุดเนี้ยไม่ได้ต่างจากเราเลยแล้วกิฟก็มองว่าเขายังมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่าเราด้วยซ้ำ
อืม อืม
อืม
อยากจะให้ทุกคนเนี่ย สนับสนุนนะคะแล้วก็ มาเชียร์วอลเลย์บอลกันเยอะในเรื่องของงบประมาณนะคะจะเข้ามามากหรือน้อยปัจจัยหนึ่งเลยก็มาจากแฟนๆกีฬา
ใช
ถ้าเมื่อไหร่
่
อืม
ที่กีฬาเป็นที่สนใจคนดูเยอะคนสนับสนุนแบบคนให้ความสนใจเยอะ ถ่ายทอดแล้วมีคนดูเปิดแข่งแล้วมีคนดูอะค่ะสปอนเซอร์เข้าแน่นอนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อืม
แฟนๆกีฬาเนี่ยสำคัญมากๆและที่สำคัญเลยคือกำลังใจของนักกีฬาในเวลาที่ท้อที่เหนื่อย
อืม
พอมาเห็น กำลังใจที่ส่งมาจากแฟนๆกีฬามันจะทำให้เขาแบบหายเหนื่อยแล้วก็พร้อมที่จะสู้เพื่อทุกคนก็อยากให้มาติดตามเชียร์น้องๆชุดนี้ไปด้วยกันแล้วก็
อืม
ส่งต่อพวกเขาให้ไปถึงเป้าหมายที่พวกเขาตั้งไว้ด้วยกัน
แน
อืม ครับผมแฟนๆก็อย่าลืมนะผมสนับสนุนกันต่อไปครับผมอ่า
่ ใช่ค่ะแล้วก็ขอให้แบบว่าสุขภาพทั้งคุณแม่คุณลูกแบบว่าแข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แข็งแรงนะครับ
ยิ่งขึ้นไปน้องเป็นผู้หญิงน
น้องเป็นผู้หญิง
อ่าครับ
ะ และที่นี่ที่ไหนพี่เอ
ที่บูธฟิตเนสครับผมรามคำแหง102ครับผมอุปกรณ์เครื่องเล่นครบครันครับผมมาเล่นกันได้ครับนะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่กับรายการ Sport Zabb Family วันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่
สปอร์ตแซ่บแฟมิลี่
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
่ะ